สวัสดีน้องๆม.5 นะครับพบกับครูพี่น็อตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในครั้งที่ 2 ในครั้งนี้เนาะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการศึกษานะครับมาดูว่า GAT PAT เป็นยังไงเบื้องต้นนะครับแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับสำหรับการเข้าสู่อาชีพในวันข้างหน้าเพื่อให้มีรายได้ที่เพียงพอต่อการดูแลตนเองนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การวางแผนการศึกษาต่อ และส่งผลกระทบต่อในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสังคมของน้องและคนในครอบครัวน้องในอนาคตนั่นเองนะครับเอาละครับในกิจกรรมแนะแนวภาพแรกนะครับที่ยังต้องเน้นย้ำก็คือน้องเนี่ยได้ทำแบบทดสอบความถนัดทางอาชีพนะครับของจอห์นแฮนแลนนะครับแล้วน้องก็สามารถที่จะเอามาดูว่าเฮ้ยแนวโน้มของเราเนี่ยมีความถนัดอะไรนะครับเราก็ควรจะประกอบอาชีพแนวไหนลักษณะไหนให้มันตรงกับใจของเรานะครับจะได้เป็นการเขาเรียกอะไรทำงานอย่างมีความสุขในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เราก็ต้องมาดูตั้งแต่เรื่องของการเรียนการทำงาน แล้วก็การทำเงินด้วยนะครับว่ามันพอไหมสำหรับการเรียนรู้นะครับแล้วก็การเลี้ยงตัวเองในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้เรามาดูเรื่องของ GAT PAT นะครับคืออะไรเนาะเบื้องต้นนะครับแต่ว่าสิ่งแรกต้องบอกก่อนว่ามหาลัยเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับมหาลัยเปิดนะครับสมัครเข้าเลยไม่ต้องมี GAT PAT นะครับเช่นรามคำแหงสุโขทัยธรรมาธิราชที่เรียนเป็นชุดวิชาหรือสอบเป็นรายวิชานะครับแล้วพอจบเสร็จปุ๊บน้องก็เอาใบนี้ไปประกอบไปหางานไปหาอาชีพได้ อันนี้เรียกมหาลัยเปิดนะครับ2มหาลัยปิด มหาลัยปิดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามหาลัยปิดก็คือเองต้องสอบเข้านะครับน้องๆสอบเข้าก็ต้องใช้คะแนนหลักๆเลยครับคือ GAT และ PAT นะครับแล้วก็อาจจะมี GPAX นะครับ GPAX นะครับแล้วก็ ONET ด้วยซึ่งในรอบต่อๆไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้คะแนน ONET ยื่นแล้วนะครับอาจจะเป็นแค่GAT PAT นะครับหรือว่า7วิชา 9 วิชาสามัญนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อสอบที่เป็นข้อสอบกลางนะครับหรืออาจจะ ขึ้นอยู่กับระเบียบการของมหาลัยนั้น เช่น เปิดให้สอบตรงเลย น้องก็ไปยื่นสมัครสอบเสียตังค์สอบแล้วก็สอบตรงถ้าได้เกณฑ์ตามนั้นเขาก็รับเธอเข้าเรียนนั่นเองนะครับ การเข้าเรียนรับเข้าเรียนแต่ไม่ได้การันตีว่าจะมีงานทำนะครับ ดังนั้นต้องตั้งคำถามด้วยว่าเฮ้ยงานที่เราจะทำสิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยมันมีงานทำในอนาคตหรือไม่นะครับ ไม่ใช่จบแล้วตกงานนะครับเอาละครับกลับไปดูครับ GAT คืออะไรนะครับ GAT เนี่ยคือความถนัดทั่วไปนะครับแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือภาษาไทยง่ายๆนะครับก็คือการอ่านเชิงวิเคราะห์เขียนเชิงวิเคราะห์คิดเชิงวิเคราะห์และการแก้ปัญหานะครับ150 แต้มเนาะอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของภาษาอังกฤษ นะครับ GAT ก็จะถามเป็นภาษาอังกฤษเลยปึ้งขึ้นมาเลยนะครับอีก 150 คะแนนเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าน้องคนไหนไม่ได้ภาษาอังกฤษเดี้ยงนะครับเพราะเธอจะได้คะแนนแค่ครึ่งเดียวถูกไหมครับไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับเพราะในครึ่งนั้นน้องอาจจะทำได้ไม่เต็มด้วยนะครับซึ่งสิ่งนี้น้องต้องตั้งหลักก่อนนะครับว่า GAT จำเป็นจะต้องเรียนภาษาอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับ2ครับ PAT คือวิชาเฉพาะนะครับซึ่งวิชาเฉพาะนั้นก็มีเช่น PAT 1คณิตศาสตร์ PAT 2วิทยาศาสตร์ PAT 3วิศวะนะครับ PAT 4สถาปัตย์นะครับเรียกสถาปัตย์เนาะหรือ PAT 5นะครับวัดแววความเป็นครูนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องควรจะสอบทุกวิชาไหมไม่จำเป็นนะครับแต่น้องควรจะดูว่าเฮ้ยใน ระเบียบการหรือในสาขาที่น้องจะเข้าไปสมัครเรียนเนี่ยเขาจะต้องใช้คะแนน PAT นั้นๆ คือวิชาเฉพาะนั้นๆ บวกกับ GAT นะครับแล้วมีสัดส่วนคะแนนอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วน้องจึงจะสอบตามสิ่งที่น้องต้องการ เพราะอย่าลืมว่าสอบนี้ไม่ได้สอบฟรีนะครับดูเหมือนว่าในอดีตจะวิชาละ 150 บาทนะครับค่าสมัครแล้วก็ยังต้องอ่านหนังสือจนตาแฉะด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเขาเรียกอะไร timing นะครับ time management ก็คือการบริหารเวลาเนี่ยน้องยังจำเป็นจะต้องดูแลตนเองให้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาทุกคนมีจำกัดในการเตรียมตัวนะครับ อันนี้มาบอกตั้งแต่ม.5 เนิ่นๆแล้วนะครับสองนะครับในเรื่องของ GAT PAT นะครับก็อย่างที่ภาพที่เราเห็นนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับก็จะสะท้อนให้เห็นว่าอ่ะเนี่ยเกณฑ์เนี่ยนะครับสมมุติว่าน้องเข้าเกษตรศาสตร์เนี่ย มันจะต้องใช้ GPA เท่าไหร่ GAT เท่าไหร่ PAT อะไรบ้างนะครับ แล้วมีการรับกี่คนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนแปลงทุกปีนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามคำว่าระเบียบการรับสมัครนะครับ ในวิชานั้นๆ เอกนั้นๆ คณะนั้นๆ มหาวิทยาลัยนั้นๆนะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยสามารถเอาการรายงานหรือการระเบียบการของปีที่แล้วนะครับ มาเปิดได้เพราะว่ามันอาจจะมีแบบค่อนข้างจะซ้ำกับเกณฑ์เดิมอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่เปลี่ยนไปมากนักนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูพี่น้องจะฝากน้องนะครับ ก็คือในเรื่องของการปลดล็อกนะครับ ไม่กำหนดเวลาจบป.ตรีโทเอกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันมาแล้วนะครับ มันมาแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนี่เองหรือเปล่านะครับเนี่ยปี 2021 นะครับวันที่ 10 เดือน 28 ไอ เดือน 10 วันที่ 28 นะครับ อันนี้ออกมาแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเขาจะเน้นให้คนทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องตั้งคำถามครับว่าการเรียนของน้องในอนาคตเนี่ยมันจะได้ความรู้เรื่อง technician ไหมคือเรียนแล้วเป็นวิชาเฉพาะทางที่เอาไปประกอบอาชีพได้นะครับ หรือเป็นแบบแค่เรียนดะๆสักแต่จบ ถ้างั้นน้องไม่ควรเรียนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรียนสักแต่จบเนี่ยต่อไปน้องจะตกงานนะครับ อย่าสักแต่ว่าเรียนไปเถอะนะครับ กินเวลาให้มันหมดไปไม่ใช่นะครับ แต่ทุกครั้งที่เรียนต้องถามว่าเฮ้ยฉันจะมีความรู้ ฉันจะมีทักษะอะไรนะครับ ที่เอาไปประกอบอาชีพได้ หรือมีคนที่จะจ้างงานน้องในอนาคตนะครับ เพราะอย่าลืมว่าโลกนี้มัน globalization นะครับ แล้วว่า AI หรือจักรกลอัจฉริยะ หรือเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามา disrupt มนุษย์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้แข่งเฉพาะมนุษย์นะครับ เราอาจจะต้องแข่งกับจักรกลที่มันทำงานอัตโนมัติแบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หลักเกณฑ์เหล่านี้น้องต้องดูนะครับว่าเฮ้ยต่อไปในอนาคตฉันอาจจะไม่ได้เรียนในเรื่องของในประเทศไทยแล้วนะครับ อาจจะเรียนแบบ ทางจอออนไลน์นะครับ แล้วก็เรียนกับครูต่างประเทศ แล้วก็ไปรับใบประกาศนียบัตรตอนจบปริญญาตรีโทเอกที่ต่างประเทศก็ได้นะครับ น้องก็จะได้ขึ้นชื่อว่าจบต่างประเทศแต่เรียนในไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยองค์ความรู้มันเต็มโลกนะครับ ตอนนี้ YouTube นะครับแล้วก็ช่องทางเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นบล็อกเชนด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องดูแลนะครับในเรื่องของคำถามนะครับว่า อนาคตเราจะอยู่อย่างไรให้รอดนะครับกับ รูปแบบของการสอบการเรียนเนี่ยมันเป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือความรู้ที่น้องได้สามารถประกอบอาชีพและเป็นประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นในอนาคต จนกระทั่งมีรายได้ ดูแลตนเองและคนที่ได้ ที่น้องๆรักในอนาคตได้หรือไม่นะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับในเรื่องของ GAT PAT เนาะจะได้เตรียมตัวเบื้องต้นนะครับ ก็เตรียม search เข้าไปเลยนะครับททหารปปออ่างนะครับ ทปทปทหรือทปอนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้องลองไปดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ search เข้าไปดู GAT PAT เบื้องต้นนะครับ แล้วก็จัดเตรียม portfolio ในคาบต่อๆไปนะครับ แล้วก็ดูแลตนเอง ให้มีทักษะเพียงพอต่อการประกอบอาชีพในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย